ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีกันย์ จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธ เราจะเรียกว่าตนุนะครับ ดาวพระพุธในช่วงของเดือนนี้ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนจะเป็นการบอกเรื่องราวของชาวราศีกันย์ก็ปรากฏว่านะครับในช่วงของวันที่ สิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับนะตัวเองเป็นธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำอันนี้ถือว่าให้คุณนะครับจังหวะที่หนึ่ง นะครับจังหวะที่สองนะครับยังได้ตำแหน่งนะเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์นะครับสำหรับชาวนรเกณฑ์นะครับเกณฑ์ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปคนนะชาวราศีกันมีสัญลักษณ์เป็นหญิงสาวนะครับพอมีดาวพระพุธอยู่ในภพนะครับที่สามหรือที่เราเรียกว่าสหชะก็ส่งผลให้อุดมเกณฑ์นะครับก็แปลว่าเราจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการเข้าหามีปฏิสัมพันธ์เข้าหามิตรสหายเพื่อนฝูงเข้าหาสังคมนะครับนะหรือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของสังคมเพื่อให้เราประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาอันนี้ถือว่าดีนะครับถ้าเกิดว่าคนที่เคยอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะครับก็ช่วงนี้ก็นะครับมีความกระตือรือร้นนิดนึงนะฮะก็จะส่งผลดีให้ได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับได้ไพ่นรสิงห์ นะครับไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่เอ่อ เหมือนกับมีความขัดแย้งนะนะครับก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่า เราเข้าหาสังคมหรือเข้าหาคนหมู่มากยังไงต้องระมัดระวัง การกระทำนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดมุมมองทัศนคติอะไรก็แล้วแต่ที่มีความรู้สึกว่าเราได้แต่คนอื่นเสียเนี่ยเขาเรียกว่าจะก่อเวรก่อกรรมกันพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไปล้ำเส้นคนอื่นนะให้ระมัดระวังแล้วมันจะเกิดศัตรูได้ง่ายนั่นก็หมายความว่าให้ระมัดระวังนะครับจะเดินทางจะเข้าหาคนการมีปฏิสัมพันธ์หรืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่ระวังคนเข้าใจผิดนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยครับเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่ถือว่าเป็นไพ่ที่รุนแรงพอสมควรนะครับอย่างที่เราเห็นไปนรสิงห์ นะครับแหวกอกเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราทำธุรกิจธุรกรรมหรือการเข้าหาติดต่อยังไงขอ ให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนิดนึงแล้วก็เข้าหาอย่างมิตรนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยจะชอบมาพากลยังไงต้องถอยให้เป็นต้องรีบถอยเลยนะครับมันไม่คุ้มนะครับที่จะทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมันจะเกิดความเสียหายภายหลังนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับนะไพ่มาเตือนในเรื่องของอารมณ์มากกว่าพยายามอย่าก่อศัตรูนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับ เรามาดูกันต่อนะฮะเดี๋ยวเรามาดู ดาวเจ้าเรือนการเงินนิดนึง นะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับชาวราศีนะครับกันนะครับการเงินค่อนข้างที่จะดีเลยเพราะว่าดาวเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้าเลยอันนี้ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีเกษตรแปลว่ามั่นคงนะครับดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลใช้เวลาโคจรหนึ่งเดือนโดยเฉลี่ยเดิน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 จนครบหนึ่งปีถึงจะกลับบ้านตัวเองในราศีตุลย่อมส่งผลให้ชาวราศีกัน นะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองหลังจากที่ดาวพระศุกร์นะครับเป็นเกษตราธิบดีนะครับนั่นก็หมายถึงว่าใครที่รอเงินนะครับก็จะประสบผลสำเร็จเรื่องเงินไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะช่วงนี้อาจจะมีการติดต่อหรือประสานงานหรือจะทำอะไรยังไงก็ว่ากันไปมีโอกาสที่จะนะครับมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินในลักษณะต่างๆก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับในเมื่อการเงินดีแล้วนะครับเราจะทำยังไงให้การเงินเนี่ยดีแบบปังปุริเยเปปุริยังมากกว่าเดิมอีกนะครับก็คือนะครับเป็นไพ่แห่งความมั่นคงนะฮะนั่นหมายถึงว่าการเงินการทองจะเกิดจากนะครับอะไรที่มันมั่นคงสำหรับเรานะครับเอาละแน่นอน นะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเดือนขึ้นนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่มั่นคงนะฮะถ้าเรา ทำงานหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับมีเกณฑ์ที่จะผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูสนับสนุนผลักดันเหมือนเต่าอะนะมีความมั่นคงผลักดันให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินในลักษณะต่างๆนะอันนี้ก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับสำหรับชาวนะครับราศีนะครับกันนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของความจริงหลักทรัพย์สามารถทำให้เกิดเงินเกิดทองรถลาสามารถทำให้เกิดเงินเกิดทองได้นะหรือหน้าที่การงานตำแหน่งก็สามารถทำให้เกิดเงินเกิดทองสามารถแปลสภาพได้นะครับนะเพราะไพ่ใบนี้ก็เหมือนเป็นหลักทรัพย์ที่สามารถแปลสภาพได้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวพระศุกร์ท่านถึงจะยกย้ายราศี นะครับไปในราศีพิจิก ในวันที่ยี่สิบหกนะครับถึงสิ้นเดือนเลยเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องของความรักกันนิดนึง นะดาวความรักเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับก็ต้องบอกว่า ดาวความรักนะครับก็ยังอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ชาวราศีกัน นะครับก็เรื่องความรักอย่าไปเพ่งมากอย่าไปใส่ใจมากนะครับนะเพราะปัตตนิตกมรณะเนี่ยมันแปลว่า เขาเรียกว่าเปลี่ยนมือเปลี่ยนถ่าย นะคบคบเลิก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 คบคบนะยิ่งดาวพฤหัสตกมรณะเนี่ยเรามีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองที่ไม่ค่อยที่จะมีความรับผิดชอบมากนักนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะใส่ใจมากเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะผ่านมาผ่านไป นะครับหรือบางคนเองก็อาจจะต้องดูแลนะครับเกี่ยวเรื่องของสุขภาพคู่ครองนะหรือมีเรื่องให้ต้องทุกข์ใจเกี่ยวเรื่องของคู่ครองก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เรื่องของความรักชาวราศีกันหลายๆท่านนะครับส่วนใหญ่จะไม่สมหวังนะนะครับก็ให้เรารู้มุมดาวว่ามันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงสำหรับชาวราศีกัน นะครับได้ไพ่จากนะก็คือจริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ไหลตามน้ำอ่ะนะ คือถ้าเกิดเรื่องของความรักเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าเรา เอ่อเขาเรียกว่ามี มีความเข้าอกเข้าใจกันก็จะช่วยได้ นะครับบางครั้งทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาอยู่ นะครับนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ไหลตามน้ำเขาว่าไหลตามน้ำคำว่าไหลตามน้ำต้องไหลตามน้ำแบบให้เราได้ประโยชน์ด้วยนะคือตัวหินดำเองเนี่ยเป็นพระนารายณ์อวตารมาเพราะถูกสาป นะถูกสาปเป็นหินดำมันก็จะมีพวกฤาษีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรู้ว่าเป็นพระนารายณ์ก็มาตกแต่งให้ตัวเองสวยงามนะฮะนั่นหมายถึงว่าถ้าท่านไม่พอใจใช่ไหมท่านแค่ตวาดทีเดียวคนก็จะไม่ยุ่งกับท่านแล้วนะครับแต่บังเอิญท่านปล่อยตามน้ำไปไหลไปท่านก็เลยกลายเป็นหินงามที่สวยเปรียบเสมือนในเรื่องของความรักของเราเองเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่แล้วเอาล่ะมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราดูแล้วเรามีผลประโยชน์หรือเราได้มากกว่าเสียเนี่ยนะครับถ้าเราสามารถที่จะยอมรับตรงสิ่งนี้ได้ก็โอเคก็สามารถคุยกันเจรจาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่แล้วแบบว่าโอ้โหทนทุกข์ทุกข์ทรมานอันนี้ก็แนะนำว่าไซโยนาระนะครับตัวใครตัวมันดีกว่านะครับไพ่ใบนี้นะครับก็คือไหลตามน้ำได้แต่ตัวเองต้องมีความสุขด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับนะไม่ได้ว่าเสียเปรียบเสมอนะถ้าเสียเปรียบเสมอนี่ก็คือต้อง bye bye อย่างเดียวแล้วนะครับนะอ่ะประมาณนี้เอาละนะครับต่อไปเรามาดูเรื่องของการงานนะฮะ เรือนการงานเนี่ยก็คือนะครับดาวพระพุธ เราจะเรียกว่าภพกัมมะ กัมมะก็แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับก็คืออยู่ในราศี นะครับ อยู่ในราศีพิจิกนะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับก็ถือว่าเรื่องของการงานจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อนะก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้ได้รับผลประโยชน์จากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับงานที่เกี่ยวกันในเรื่องของการขายสินค้าผลิตภัณฑ์ก็อาจจะต้องมีกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นลดแลกแจกแถมนะครับนะหรือมีโปรโมชั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือเน้นในเรื่องของการโฆษณาให้รู้ว่าเรามีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อะไรนะหรือแม้แต่ตัวเราเองนะถ้าไม่ได้ขายอะไรขายความรู้สึกขายอารมณ์ขายงานขายอะไรของคุณก็ว่ากันไป นะก็คือให้เขารู้ว่าเรามีอะไรดีอะประมาณนี้หลักๆนะครับก็จะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องของการงานนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อในลักษณะต่างๆเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเรื่องของการงานนะครับนะได้ไพ่นะครับชัยตัญญามหาบาภูนะครับนะเรื่องงานนี้ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนิดนึงนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเราเองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะประมาทเลินเล่อนะครับแล้วตัวเองค่อนข้างที่จะ ติดนะครับแล้วก็ พูดง่ายว่าไม่ฟังใครอ่ะนะใครจะเป็นยังไงฟ้าจะถล่มดินทลายฉันไม่สน <laughs> ฉันสนแค่ตัวเองอย่างเดียวอันนี้จะทำให้งานคุณพังนะครับให้มาเตือนในลักษณะว่าต้องใส่ใจเกี่ยวเรื่องของการงานใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดงานในเรื่องของความรู้สึกของผู้ร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมีความใส่ใจแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จนะเพราะการที่เราเองเนี่ยเอาตัวเราเองเข้าไปอยู่ในสังคมหรือคนหมู่มากเนี่ยนะแน่นอนครับส่วนหนึ่งก็ตัวเองส่วนหนึ่งแหละแต่คนอื่นเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจด้วยนะครับก็ทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในลักษณะต่างๆอันนี้ได้เลยแต่ว่าไพ่แสดงให้เห็นว่าคุณเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่ นะครับนะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไม่ง้ออะไรประมาณนี้อันนี้คือพังนะครับนะไพ่มาเตือนประมาณนี้นะต้องใส่ใจ มากเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคกันนิดหนึ่งนะฮะ ปัญหาและอุปสรรคก็คือดาวอังคารนะที่เป็นดาวเจ้าเอ่อโทษทีปัญหาและอุปสรรคก็คือ ดาวพระราหูนะครับตอนนี้ปัญหาอุปสรรคอยู่ไหนปรากฏว่าอยู่ในเรือนคู่สัญญา นะเขาเรียกว่าอลิไปอยู่ในเรือนของปัตตานีนั่นหมายถึงว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอาจจะสร้างปัญหาให้เราได้ส่วนหนึ่งหรือตัวเราเองอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาให้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือใส่ใจหรือห่วงใยมากเป็นพิเศษนะถึงจะทำให้เกิดผลดีกับเราแน่นอนครับคำว่าอลิไปอยู่ในเรือนปัตตานีนั่นก็หมายถึงว่า เกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงหรือเกี่ยวเรื่องของความรักก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเพราะว่าดาวสองเด้งเลยนะดาวเจ้าเรือนอริอยู่เรือนคู่ดาวเจ้าเรือนคู่ตกมรณะเนี่ยเรื่องของความรักนี่คือบอกได้เลยว่าต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันนะใครเข้ามาอะไรก็ดูให้ดีถ้าเข้ามาแล้วให้คุณผลประโยชน์ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเข้ามานะครับกลายเป็นปิงดูดเลือดเมื่อไหร่ก็ต้องซาโยนาระเลยนะนะผู้หญิงไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผู้ชายเนี่ยต้องระมัดระวัง นะครับเขาเรียกว่า รักแลกเงิน <laughs> นะให้ระมัดระวังบางทีก็จะยุ่งยุ่งนิดนึงนะให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับแล้วราหูเวลาเล็งลัคนาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับลุ่มหลงรู้ทั้งรู้อ่ะรู้แล้วยังไงอ่ะฉันชอบอ่ะเท่าไหร่ฉันก็ยอมมันออกแนวประมาณนี้เลยนะนะครับนะก็คือออกแนวมัวเมาลุ่มหลงพอสมควรนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าห่วงสำหรับชาวนะครับราศีกันนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะช่วยยังไงให้หนักกลายเป็นเบาๆไม่เกิดขึ้นเลยนะครับโอ้โห เออไพ่นี้ ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ <laughs> นะฮะคือไพ่ใบนี้นะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับเราก็จะเจอคนที่เรารับมือยากนะครับหรือคนที่เราไม่สามารถที่จะแสดงอิสระได้เต็มที่นะครับแล้วค่อนข้างที่เขาจะกดกดกดขี่เรานิดนึงนะครับในเรื่องของความรักด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะอริไปอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยนะครับเหมือนเราจะอยู่ผิดที่ผิดเวลาเหมือนเราจะอยู่คนที่มันไม่ใช่นะทนอยู่ฝืนอยู่อะไรประมาณนี้ทั้งทั้งเรื่องของความรักเรื่องของคู่สัญญาด้วยนะอันนี้เราก็ต้องถามตัวเราเองแล้วล่ะว่าเรา ได้ ความรู้สึกที่มันดีกว่าหรือมันเสียมากกว่านะถ้ามันเสียมากกว่าก็ต้องตัดใจแหละเพราะว่าไพ่ใบนี้มัน เหมือนว่ามันข่มเราทุกด้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานตำแหน่งความคิดทัศอารมณ์ประมาณว่าเหมือนกับ เอ่อเจ้านายกับลูกน้องอ่ะสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับไพ่ใบประมาณนี้อันนี้ก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์นะนะครับบางครั้งก็ต้องคิดให้มันมากนิดนึงเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแพ้ทุกประตูสู้ไม่ได้ นะครับในเมื่อเราสู้ไม่ได้เราก็อย่าไปแข็งเพราะเราแข็งมันก็จะยิ่งจมดินเลยนะครับมันเหมือนกับไม้ซีกไปงัดกับไม้ซุงอะนะครับอันนี้คือไพ่ใบนี้เข้าใจเลยนะครับเข้าใจในลักษณะว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย นะมีแต่ความ เจ็บช้ำและกำใจที่อยู่ในใจเท่านั้นเองก็คือจะต้อง ก็ถ้าทางภาคเขาเรียกว่าให้วางอุเบกขาอะไรที่เราทำได้ก็ไม่มีปัญหาไง นะแต่บางทีเรื่องบางเรื่องเราทำไม่ได้นะครับเรื่องขัดแย้งแล้วกลับมาโทษตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวางอุเบกขาอย่างเดียวเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เราไม่สามารถสู้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่ คู่ของก็ไม่สามารถสู้เขาได้นะครับก็ต้องก็ต้องให้เข้าใจสถานการณ์นะครับยังไงก็ ยังมีโอกาสนะครับก็รอช่วงเวลาที่นะครับดวงดาวเดินดีเราค่อยลุยกันใหม่นะครับเอาละต่อไปเรามาดูในเรื่องของสุขภาพนิดนึง นะครับดาวเจ้าเรือน นะครับภพมรณะก็คือดาวอังคารนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ดาวเจ้าเรือน มรณะไปอยู่ในเรือนของสหชะแต่เป็นเกษตราธิบดีนะก็ช่วงนี้อาจจะมีความกังวลนะครับนะเกี่ยวเรื่องของพี่น้องท้องเดียวกันนะหรือเพื่อนฝูงหรือคนสนิทคนใกล้ชิดนะที่รู้จักกันมานานเนาะอาจจะทำความลำบากใจเรื่องของการเงินการงานให้เรานะเขาต้องให้เรามาระวังไว้นิดนึงนะอาจจะเข้ามาเบียดเบียนอาจจะยืมเงินหรืออาจจะมาเอ่อพูดจาในทำนองที่ ให้เราถอดใจนะบางทีแย่งตำแหน่งหัวหน้ากันไงเออมาขออย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยทำให้เราอึดอัดใจก็มีนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะครับก็ ให้ดูตามความสามารถแหละนะเพราะไพ่ไกกิคือไพ่สู้อ่ะไม่ให้ยอมแพ้ นะครับบางทีบางคนเนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะแบบอย่างเชิงนะอ่าบางทีมีตำแหน่ง นะครับแย่งชิงกันนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมาพูดออกแนวดราม่าอย่างงู้นอย่างงี้มีความจำอย่างเงี้ยให้เราถอนตัวอะไรประมาณเนี้ย นะแต่ไพ่ใบนี้ไพ่บอกให้สู้นะ ตัวเราเองถือดาบสู้ม้ายังสู้ด้วยเลยยกขาพร้อมลุยเลยนะครับนั่นก็เหมือนกับว่าก็ให้ดูไปตามผลงานนะครับมันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเรานะครับการที่เราเองเนี่ยได้รับการเข้าชิงตำแหน่งหรืออะไรก็สุดแท้แต่แสดงว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถ นะทีนี้เราจะไปแบบว่าโอ้เล่นแร่แปรธาตุยอมแพ้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องขององค์กรบริษัทเขาต้องเลือกคนที่เหมาะสมนะครับนะบางทีได้เงินเดือนเพิ่มอะไรเพิ่มเนี่ยมันก็ทำให้วิถีชีวิตเรามันดีขึ้นนะครับบางทีเราไปตัดช่องน้อยแต่พอตัวอ่ะเกรงใจเพื่อนอย่างงู้นอย่างนี้เคยมีบุญคุณนะ ก็สุดท้ายก็มันก็พ่ายแพ้ไป <laughs> นะเพราะไพ่ใบนี้ให้สู้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับนะอ่ะต่อไปเรามาดูความเสียหายมั่งภพวินาศ นะภพวินาศคือภพหมดตัวนะจะหมดตัวเรื่องอะไรก็ปรากฏว่าในช่วงของเดือนนี้ นะครับนะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่สิบเจ็ดจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา นะครับตีสามสี่สิบเจ็ดนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยไปอยู่ในราศีธนูเขาเรียกวินาศพันธุ วินาศพันธุเนี่ย มันแปลว่าเสียหายนะครับเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะครับหรืออาจจะมีความขัดแย้งในที่ทำงาน นะครับแล้วก็วินาศจะหมายถึง กักขังจองจำด้วยนะนะไปอยู่ในเรื่องของพันธุก็อาจจะมีคนใน ที่บ้านนะครับอาจจะเสื่องเรื่องราวให้มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะก็ให้ระมัดระวังนิดนิดนึงนะครับแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราเป็นการกินีเนี่ยมันจะยุ่งหน่อยแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก นะครับแน่นอนครับการที่ดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่ในเรือนของพันธุมันแปลว่าหลักทรัพย์เสียหายหรือถูกบิดเบือนเรื่องของหลักทรัพย์นะยังไงก็พิจารณาให้ดีอาจจะมีคนมายืมเงินหรืออาจจะต้องขายทิ้งหรืออาจจะต้องอะไรยังไงนะครับถ้ามันไม่ไหวเกี่ยวเรื่องของรถเรื่องของที่ดินเรื่องของบ้านอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องพิจารณาดีๆนะเพราะว่าวินาศพันธุบางทีบางคนก็อาจตัดสินใจนะครับขายบ้านขายรถอะไรประมาณนี้หรือของเสียของซ่อมอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ นะเดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่จะช่วยแก้ไขยังไง นะครับได้ไพ่ กายตีนะ ก็เขาเรียกว่า เขาไม่ให้ยอมแพ้ง่ายๆนะเขาเล่นให้หมุนนะให้หมุนตามกฎหมายเนี่ยอย่างบางที เอ่อเรื่องของบ้านอย่างเงี้ย นะที่มันจะต้องถูกยึดใช่ไหมถ้าเราปล่อยไปตามตรงๆเราก็อาจจะ เอ่อเสียโอกาสนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของกฎหมายลองไปศึกษาเรื่องของกฎหมายว่าเออเวลาจะถูกยึดบ้านเนี่ย มันใช้เวลาอีกมากน้อยขนาดไหนอ่าสมมติอ่ะสักปีหนึ่งหรือสองปีเนี่ยเรายังสามารถแปลช่วงเวลานั้นน่ะนะเป็นเงินได้บางทีก็อาจจะให้เช่าหรืออะไรเงี้ยบางคนมีหลายบ้านไง นะอาจจะเป็นบ้านที่ถ้าปล่อยร้างไปก็ไม่มีประโยชน์อาจจะให้เช่าหรือจะอะไรยังไงที่แปลเป็นเงินเป็นทองเข้ามาก็ได้นะหรือรถหรือลาก็แปลสภาพได้นะครับนะแต่ให้เรารู้ในเรื่องของข้อกฎหมายหรืออะไรก่อนว่ามันเป็นยังไงเพราะไพ่ใบนี้ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลไม่ได้มนต์ด้วยคาถาก็มาบอกในลักษณะว่ามันสามารถยืดหยุ่นได้มันสามารถแปลเปลี่ยนไปได้ตามสถานการณ์ในลักษณะต่างๆแต่ถ้าเกิดเราปล่อยไปตามธรรมชาตินู่นนี่นั่นมันไม่มีประโยชน์อะไรกับเราไงก็พยายามดิ้นดูพยายามทำดูว่าพอจะทำอะไรยังไงได้บ้างไพ่ใบนี้นะนะมาเตือนประมาณนี้นะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชม หากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ